ผมจะพาคุณไปรู้จักโรคเชื้อราดำคุณที่ระบาดที่อินเดียอยู่ตอนนี้นะครับระบาดได้ยังไงคุณก็มันเกิดอย่างนี้มันเกิดจากภาวะที่ผู้ป่วยเนี่ยป่วยโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับหลังจากหายแล้วเนี่ยก็ตรวจพบเจ้าเชื้อราดำเชื้อราดำตัวนี้มันมีชื่อว่า mucormycosis คุณอ่านถูกอ่านผิดประการใดผมก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะฮะอาจจะออกสำเนียงไม่ถูกเขาบอกไอ้เชื้อราตัวนี้เนี่ยคุณมันสามารถติดได้กับคนทั่วไปแต่มันพบเจอได้ง่ายไหมยากคุณเพราะว่าเราเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีภูมิต้านทานอยู่แล้วมีภูมิต้านทานเรื่องของเชื้อราอยู่แล้วนะครับมันก็จะพบง่ายในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับแต่ถ้าคุณได้ติดไปแล้วเนี่ยถ้าคุณได้ติดไปแล้วนะมันจะอักเสบรุนแรงแล้วมันจะลุกลามไวมากเนื้อคุณเนี่ยเซลล์คุณเนี่ยมันจะกินจนหมดเลยกระดูกมันก็กินแล้วคุณนะมันไม่เหลือแต่ถ้าถามว่ามีคำถามว่าเป็นแล้วจะรักษายังไง ตัดทิ้งอย่างเดียวครับ เป็นที่ตาก็ควักตาออกเป็นที่มือก็ตัดนิ้วตัดเอาตรงที่มันติดออก ตัดไปให้เชื้อมันออกไปให้หมด นะฮะมันจะลุกลามไปหมดเลยคุณเพราะถ้าคุณไม่รักษาคุณไม่ตัดมันเนี่ยมันก็จะกินเนื้อคุณไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีทางที่รักษาที่ดีที่สุดคือตัดมันทิ้งครับตัดมันทิ้งออกไปแล้วคุณคิดดูมันทรมานแค่ไหนนะฮะ เขาบอกว่าหลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยก็พบว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อราดำเนี่ยในอินเดียนะคุณนะสูงจนน่าตกใจเป็นพันๆคนนะฮะนะทั้งที่ปกติเนี่ยเคสพวกนี้เป็นเคสที่หายากเขาก็เลยตั้งสมมติฐานตั้งแต่แรกเลยว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าในการรักษาโควิด -19 เนี่ยสายพันธุ์อินเดียเนี่ยใช้ยาสเตียรอยด์อ่ะมันทำให้สเตียรอยด์ตัวนี้ไปกดภูมิไหมไปกดภูมิแล้วบวกกับเชื้อราเนี่ยเราไปสัมผัสเชื้อราไปโดนเชื้อมันมาเนี่ยมันไม่สามารถมีภูมิต้านทานได้แต่คุณมันมีข้อสันนิษฐานใหม่คือหลังจากที่คุณป่วยโควิด -19 แล้วคุณหายแล้วเนี่ยไอ้เจ้าโควิด -19 เนี่ยมันจะไปโจมตีเซลล์ในตับอ่อนที่ทำหน้าที่ผลิตอินซูลินก็คือน้ำตาลความหมายก็คือง่ายๆหลังจากคุณป่วยโควิดคุณจะเป็นเบาหวานไปโดยปริยายอัตโนมัติเลยนะฮะแล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันง่ายต่อการที่ติดเชื้อราอยู่แล้วผมพูดอย่างนี้ดีกว่าน่าจะพอเข้าใจมันง่ายต่อการติดเชื้อราดำแล้วคราวนี้พอเชื้อมันมาภูมิต้านทานเราต่ำไปเลยครับก็ไปแต่ถามว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะติดที่ไทยได้ไหมที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียเนี่ยประมาณ230คนแต่ถ้าถามว่าติดในเมืองไทยได้ไหมมันติดได้เป็นวงกว้างแล้วคุณไม่ได้ดูแลตัวเองอ่ะแต่ถ้าใครติดสายพันธุ์อินเดียแล้วเนี่ยนะแนะนำนะสังเกตตัวเองถ้าคุณมีอาการหน้าบวมตาบวมตามัวเนี่ยนะฮะหรือลืมตาไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้ให้คุณรีบไปพบแพทย์ผมย้ำนะสำหรับผู้ที่เคยป่วยโควิด -19 ถ้าคุณมีอาการตามัวลืมตาไม่ขึ้นตาบวมหน้าบวมคุณรีบไปหาหมอเพราะมันคืออาการเริ่มต้นของเจ้าเชื้อราดำนะครับไม่ได้พูดให้กลัวไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกแต่พูดให้สังเกตตัวเองและมีสติอยู่กับมันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ